เลขในการรับของรางวัลเป็นลำดับที่เท่าไหร่นะคะและอีกสักครู่เดียวค่ะหลังจากที่เรามีการเปิดงานนะคะเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะให้มาลงทะเบียนที่บริเวณนะคะโต๊ะทางด้านฝั่งด้านข้างลิฟต์นะคะขาขึ้นก็คือโซนฝั่งทางด้านขวามือของเวทีนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับในช่วงนี้ค่ะอยากจะกราบเรียนเชิญนะคะทุกท่านนะคะให้ลองสำรวจดูก่อนนะคะว่าเอ๊ะของตัวเองเนี่ยเนาะมีหมายเลขในการรับรางวัลกันหมายเลขที่เท่าไหร่แล้วก็เตรียมบัตรประชาชนของคุณไว้ให้ดีค่ะและอีกสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะให้มาลงทะเบียนกันนะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะอีกสักครู่หนึ่งค่ะหลายๆท่านนะคะที่ว่าจะเป็นแฟนคลับนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับเอ่ยของน้องต้นนะคะน้องบอสนะคะ แล้วก็น้องปอเดี๋ยวได้เจอเขาตัวจริงเสียงจริงพร้อมกับบทเพลงเพราะๆของน้องๆเขาบนเวทีอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็อีกสักครู่เดียวนะคะกิจกรรมต่างๆนะคะในงานครบรอบ 32 ปีแพรวที่เกณฑ์หักบังคืนกำไรให้กับผู้อ่านนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มต้นกับกิจกรรมดีๆกิจกรรมพิเศษสุดนะคะให้กับทุกท่านกันที่บริเวณลานนะคะตรงกลางด้านหน้าของเซ็นทรัลเวิลด์ตรงนี้กันอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เป็นแฟนคลับเองนะคะหรือว่าผู้ที่มาร่วมงานผู้ที่จะมาลุ้นรับนะคะกับรางวัลนะคะ แพรว Lucky Draw อดใจรอกันสักครู่เดียวเดี๋ยวเราคงจะได้ทราบกันว่าใครกันบ้างที่จะนะคะได้รับรางวัลตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับท่านที่จะมาลงทะเบียนนะคะในการรับของรางวัลอีกสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้มาลงทะเบียนกันอย่างแน่นอนก่อนอื่นอย่างที่เรียนท่านทราบนะคะเพื่อความเป็นระเบียบแล้วก็เพื่อความรวดเร็วเพื่อความสะดวกสำหรับนะคะเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะอยากให้แต่ละท่านลองดู number หมายเลขของเราก่อนนะว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลหมายเลขที่เท่าไหร่นะคะจะได้สะดวกในเรื่องของการรับของรางวัลนะคะ อีกสักครู่เดียวเท่านั้นค่ะนะคะเชื่อว่าบางท่านอาจจะมีภารกิจนะคะในการปฏิบัติหน้าที่แต่อยากจะบอกเลยค่ะว่าทุกรางวัลที่แพรวค่ะมอบให้กับนะคะคุณผู้อ่านที่น่ารักนะคะที่เป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะแล้วก็ที่เป็นสมาชิกนะคะของแพรวทุกท่านเนี่ยได้บอกได้เลยค่ะว่าทุกรางวัลที่เรามอบให้นะคะขนาดดิฉันเองเป็นตัวพิธีกรดิฉันยังแอบอิจฉาเลยค่ะแอบกระซิบถามน้องๆบอกโหแพรวแจกกันถึงขนาดนี้เลยเหรอนะคะแต่ทุกคนนะคะก็จะบอกเลยค่ะบอกว่าเพื่อคุณผู้อ่านที่น่ารักทุกท่านนอกจากทีมบก.นอกจากทีมนะคะผู้ที่มีการจัดทำในเรื่องของนิตยสารแพรวให้กับคุณผู้อ่านได้รับทราบในเรื่องของข้อมูลดีๆต่างๆมากมายกันแล้วนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับผู้อ่านจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้เราขนรางวัลมาแบบเต็มๆและทุกรางวัลค่ะนอกจากจะมีการมอบให้กับกรณีของแพรวคูปองนะคะที่มีการสะสมคูปองกันมาก่อนหน้านี้กันเพื่อที่จะมารับรางวัลกันวันนี้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะท่านใดที่มีการนะคะตัดหน้าแอดนะคะภายในนิตยสารแพรวค่ะเพื่อที่จะมาลุ้นรับกับ Lucky Draw ก็อย่าลืมเดี๋ยวอีก สักครู่ไปลงทะเบียนได้ที่บริเวณโต๊ะใกล้ๆกับ backdrop นะคะบริเวณที่3หนุ่ม AF ของเรานะคะหน้าตาดีหน้าตาดีน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะ3หนุ่มเรายืนอยู่ถ่ายภาพกันอยู่เดี๋ยววันนี้เราคงจะได้ฟังเพลงเพราะๆจากเขาทั้ง3คนอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นมหกรรมงานในวันนี้การคืนกำไรให้กับผู้อ่านวันนี้รับรองว่าทั้งสนุกทั้งได้รับนะคะสิ่งดีกลับไปเต็มๆอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นสำหรับตอนนี้ค่ะท่านใดที่จะมาลงทะเบียนนะคะรบกวนสำรวจเลยนะคะว่าตัวเองเนี่ยได้หมายเลขที่เท่าไหร่นะคะหมายเลข1ถึงหมายเลข50หมายเลข51ถึงหมายเลข78เดี๋ยวสามารถที่จะมาลงทะเบียนกันได้หลังจากนี้นะคะก็เตรียมบัตรประชาชนกันให้ดีนะคะจะเป็นบัตรประชาชนแบบเดิมจะเป็นใบแบบสมาร์ทการ์ดนะคะหรือจะเป็นบัตรเหลืองได้หมดขอให้มีชื่อและมีใบหน้าที่ตรงกับนะคะชื่อของผู้ที่จะรับของรางวัลนั่นเองนะคะและสำหรับรถยนต์ฟอร์ดที่เราเห็นอยู่ที่บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะวันนี้นี่เราไม่ใช่มหกรรมมอเตอร์โชว์อะไรแต่เราอยากจะบอกว่ารถคันนี้ แพรวมอบให้กับคุณผู้อ่านผู้โชคดีที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของแพรวเดี๋ยววันนี้เราจะได้ทราบกันว่าผู้โชคดีท่านนั้นคือใครนะคะเราจะมีพิธีการมอบกันบนเวทีมอบกุญแจรถให้ขับซิ่งออกไปจากงานเราเลยนะคะก็ถือว่าเป็นการคืนกำไรนะคะให้กับคุณผู้อ่านของนิตยสารแพรวนั่นเองน้องๆบางท่านนะคะบอกว่าต้องเรียกแพรวว่าพี่เลยทีเดียวนะคะอย่างที่บอกกันไปแล้วก็ส่วนนิตยสารแพรวเองก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่อยู่กับทุกท่านมาโดยตลอดนะคะซึ่งตลอด 32 ปีที่ผ่านมาค่ะนิตยสารแพรวเองของเราก็ได้มีการนะคะสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะคะพร้อมกับเนื้อหาสาระต่างๆที่นำมามอบให้กับคุณผู้อ่านได้รับฟังกันได้รับชมกันซึ่งบางท่านค่ะก็ถูกอกถูกใจนะคะหลายๆคอลัมน์ที่อยู่ในนิตยสารแพรวนะคะบางท่านบอกว่า รับนิตยสารแพรวมาปุ๊บสิ่งแรกที่ต้องเปิดดูก่อนนั่นคือเรื่องของดวง หลายท่านนะคะก็บอกว่าช่วงนั้นนี่แหมเป็นการเช็คเลยนะว่านอกจากอะไรนะช่วงนั้นนี่ดวงเราเป็นยังไงบางท่านก็ชื่นชอบกับคอลัมน์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของเซเลบริตี้ต่างๆนะคะว่ามีผลิตภัณฑ์ไหนใหม่ๆนะคะมาเปิดตัวกันบ้างนะคะมีผลิตภัณฑ์ไหนที่น่าสนใจรวมถึงในนิตยสารแพรวเองเราก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจในชีวิตของแต่ละคนนะคะที่น่าสนใจให้พวกเราได้มาอ่านกันก็ถือว่าเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะให้กับพวกเราด้วยรวมทั้งแฟชั่นเก๋ๆนะคะเราก็มีการอัปเดตให้คุณผู้อ่านเนี่ยได้ติดตามกันอยู่เสมอนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณในความมีน้ำใจในความน่ารักของผู้อ่านของแพรวไม่ว่าจะเป็นขาประจำหรือว่าบางท่านอาจจะมีการนะคะซื้อบ้างในบางฉบับบางค่ะไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าถูกใจก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกกับนิตยสารแพรวกันได้ค่ะเพราะว่าเราก็จะมีสิ่งดีๆแบบนี้คืนกำไรให้กับคุณผู้อ่านโดยตลอดนะคะ สำหรับที่นั่งที่บริเวณด้านหน้านะคะที่นั่งบริเวณไหนที่ว่างอยู่นะคะ ไม่ได้มีการเตรียมไว้สำหรับท่านผู้บริหารคุณสามารถนั่งกันได้เลยนะคะหรือว่าท่านไหนมีการจับจองให้กับเพื่อนๆกันนะคะลองดูขยับขยายกันสักนิดนึงแล้วกันเนาะวันนี้ถือว่าทุกท่านนะคะมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นในฐานะคุณผู้อ่านของนิตยสารแพรวกันทุกคนนะคะเป็นแฟนคลับของแพรวด้วยแล้วก็บางคนก็อาจจะเป็นแฟนคลับของน้องต้นน้องบอสน้องพอกันด้วยวันนี้ก็ถือว่ามาร่วมความสนุกกันนะคะกับการคืนกำไรให้กับคุณผู้อ่านเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้แบ่งปันความน่ารักความรักกันตรงนี้กันนะคะ และสำหรับนะคะอีกสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสให้คุณมาลงทะเบียนในการรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้กลับไปนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมเตรียมบัตรประชาชนของคุณให้ดีๆและอีกสักครู่กลับมาพบกับกิจกรรมดีๆบนเวทีได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไว้ยาว